โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทั้งหลายด้วยนะครับ
ตั้งใจทำงาน
วันนี้อยู่กับนายไซ Channel ต่อแล้วนะครับ โอเค
โชค
ท่านกำลังเข้าสู่บริการ Clash of Clans สิ่งนั้นนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมานี่กัน
ข้นแค้น
จะมาให้แนะนำดู clan ตุ้ย <coughs> มันจะมาแบบพูดคุยอะไรเงี้ยแบบจริงๆเมื่อกี้ที่หายไปนะผมมาอัพพวกนี้ป่ะอีกอย่างโดนตีไปนะเนี่ยดู20,000
ช่วยข้าเล็กน้อย
ปวดหัวเลยอ่ะ หายไปเยอะมากอ่ะ ร้องไห้เลย
แม่กวนอิมอยู่เช่นนั้นทั้งวัน
โอ้ยเครียด แล้วเนาะ ใครไม่เครียดก็แปลกโอเค ขอตั้งใจจริงนะวันนี้มาพูดคุยเฉยๆ ใครจะมาตีผมก็ช่างแม่งครับแต่แนะนำอย่าเลย กราบขอเลย กากาคือ
ฟังให้ดี
เราให้สร้างเอ็กถ้าสร้างเอ็กโบได้มันตายมาแล้วจริงแต่ไม่ตายหรอกเอ็กโบมันจะเป็นพวกแบบ ให้ข้อมูลอะเอ็กโบมันจะยิงรัวๆใช่ไหม
ชายหนุ่ม
แต่เอ็กโบมันยิงรัวแต่ damage มันจะเบา
จากศาล
แต่จริงๆแล้วอาวุธที่ผมแนะนำสุดนะ แนะนำเลยนะแนะนำสุดๆเลย Tower Wizard เวลามันยิงอะมันเหมือนมันยิงทีเดียวใช่ไหมแต่มันหลายๆตัวมันยิงแบบสเปซอะ มันยิงแบบทั่วๆถึงๆอะยิงหลายตัวยิงหลายตัวในทีเดียวอะ แบบไงดีอะสมมติอะ เรายิงยักษ์ใช่ไหมพอสมมติอะเรายิงยักษ์เรายิงทีเดียวแต่มันโดนสองตัวอย่างเงี้ยครับ หลักการวิสามันจะดีอันอย่างหนึ่งที่แนะนำ
ที่เจ้าแม่กวนอิมบอก
มอเตอร์นี่ครับอันเนี้ยเวลามันยิงอะมันจะยิงไกลถึงรอบๆสีนี่แต่สังเกตว่าตรงสีแดงอะก็คือจุดที่ ห้ามยิงมันจะยิงไม่ได้ระยะการยิงไม่ได้ผมเลยอย่างนี้ไว้ปุ๊บ ปุ๊บกันอย่างนี้ไว้
เขาจับแมลงวันตัวนั้น
โอเค
แล้วมัดเอาไว้กับฟางที่เขาถือมา
สองพวกนี้คือของที่มันไม่ ค่อยนี่เนาะ
จากนั้นเขาก็มุ่งไปทางตะวันตกต่อ
แล้วก็ไอ้พวกนี้ จริงๆผมก็จะสร้างอันนึงนะแต่มันลำบาก
เพราะเด็กคนนั้นเห็นฟาง
ขี้เกียจสร้างจริงอ่ะ
ในมือของเขา
โอเควันนี้ก็มาพูดคุยกันไม่เยอะมากเนาะ พูดคุยกันสบายๆชิวๆขอกล่าวสวัสดีด้วยนะครับบ๊ายบายฝาก subscribe ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่มาดูเนี่ย ผมขอให้ชีวิตคนที่มีความสุขเลยถ้าใครมาดูอะ
ให้กับเด็กน้อยแต่ไม่ลังเล
เวอร์ละ เวอร์ละ โอเคถ้าชอบกดไลค์
แม่ของเด็กจึงมอบส้มให้เขาสามลูก
ถ้าไม่ชอบ เงียบไปไม่ชอบก็เงียบไป จะว่าด่าแล้วก็มาคุยในคอมเมนต์แล้วกัน แล้วผมจะตอบเองถ้ามีนะ แต่ถ้าไม่รู้ผมก็ไม่ตอบอะ
ชายหนุ่มก็เดินไป
แล้วแต่ว่างๆจะไปดูอะโอเค
และทันใด
ตอนนี้นี่จะบอกว่าติดชิวนะ
เขาก็พบผู้หญิงท่าทางไม่สบาย
ติดชิว เนี่ยติดชิวอยู่ใครมาตีอย่าหวังว่าจะได้ตี
คือข้ารู้สึกแน่นหน้าอก
<coughs> ขออภัย โอเค
คอแห้ง
บ๊ายบายฝาก subscribe ด้วยนะครับ Goodbye เย่